สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับผม ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นิวฮอลแลนด์นะครับผม ที่ อยากสนใจติดตั้งเทอร์โบนะครับผม วันนี้อู่ช่างบิ๊กมารีวิวนิวฮอลแลนด์นะครับ T45 นะครับผมเป็นนิวตัวเก่านะครับ ก็นานๆมีมาทำทีนะครับผมทำแต่ละทีโอ้โหนานชิบหายเลย ผมพูดอย่างนี้เลยนะ วันนี้วันที่2ของผมแล้วนะครับ อันนี้ผมทำงานหน้าร้านนะยังวันที่2นะ คือรุ่นนี้นะครับ เวลาทำนะครับผม ใครสังเกตคลิปผมบ้างนะครับ คลิปคันแรกที่ผมทำรุ่นนี้ ก็ถ่ายตอนกลางคืน คือมันเป็นช่วงที่แบบว่า มันทำยากนะครับผม คลิปไหนที่ผมถ่ายกลางคืนแสดงว่าคันนั้นยากจริงนะครับ ถ้าไม่ยากจริงผมไม่พยายามรีวิวกลางคืนเลย วันนี้วันที่2ตอนแรกว่าจะรีวิวตอนกลางคืนให้ดูอีกนะ แต่เมื่อคืนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับผมกว่าจะปรับ แต่งเสร็จนะครับผมกว่าจะลงตัวนะครับผม วันนี้ก็ เป็นวันที่2ผมก็มาเทสเรื่องความแรงแล้วก็เรื่องความร้อนนะครับผม ปัญหาของรุ่นนี้ก็คือว่านะครับ ใส่โบไปแล้วมันยังไม่แรงนะครับผมไปแล้วมันยังไม่สุด ยกตัวอย่างเช่นไฮหนึ่งนะครับผม มันเดิมๆบางทีมันก็ไปได้ บางทีมันก็ไปไม่ไหว เขาจึงมาติดตั้งเทอร์โบ อยากให้กำลังไฮหนึ่งมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่เราได้ขึ้นขับแล้วทั้งเจอปัญหาด้วยก็คือว่า ไฮหนึ่งก็ยังดีไม่พอนะครับ ก็คือมันยังไม่เหลือนะครับกำลังยังไม่เหลือ ทีนี้งานดันไฮหนึ่งก็ยังไม่ดีพอนะครับ เราก็พยายามหาวิธีทาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอปัญหาก็คือ รถกระพือนะครับผมรถกระพือเนี่ยเดิมๆลูกค้าก็เป็นอยู่แล้วนะ แต่ผมอยากมาอยู่กับผม ผมอยากทำให้มันจบ คือมาอยู่กับเราแล้วเราอยากให้มันจบ อยากให้มันเนียบ อยากให้มันเนียนออกจากเราไปเลยนะครับผม คันนี้นะครับ เพราะว่าเวลาช่างขับไถเนี่ยมันกระพือปึ๊บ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  ทีนี้แก้ยากมากครับ อาการกระพือเนี่ย สุดท้ายก็จบนะครับ เมื่อคืนนี้วันนี้ก็เลย มีโอกาสมา รีวิวให้ดูนะครับผม เอาใจนะครับคนรักนิวฮอลแลนด์หน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผมทำแพงหน่อยนะลูกค้าประมาณ 25,000 นะครับ ถูกๆผมไม่ทำนะครับ เพราะว่าทำแล้วทำยาก ผมอยากทำแล้วทำให้มันแรงทำให้มันเห็นผลชัดเจน ให้มันจบเรื่องความร้อนด้วยนะครับผม ราคาจึงแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเดียหรือนิวฮอลแลนด์นะครับ อันไหนก็แล้วแต่ที่เป็นตระกูลรถนอกไม่ใช่คูโบต้าผมทำแพง เพราะว่าห่วงเรื่องความร้อนเราอยากทำครั้งเดียวแล้วอยากจบ นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับผมก่อนจะเป็นนิวฮอลแลนด์อะไรนะ TT 3.50 ก็สเปคนี้ก็ใกล้เคียงกับ T 3.50 นะครับ 50 ตัวเก่านะครับผม High 2นะครับ เพราะรุ่นนี้ High 2เหมือนกับเกียร์3 High คูโบต้านะครับผม บางครั้งก็อาจจะเร็วกว่าคูโบต้านะครับผมใน High 2ของ นิวฮอลแลนด์ ตัวนี้นะครับ High 1เนี่ยน่าจะประมาณ High 2ครึ่งHigh 2ครึ่งของคูโบต้าหรือ High 2ของคูโบต้าที่รอบเครื่อง 2,500 นะครับผมความเร็วของรุ่นนี้นะครับอันนี้คือผมเปรียบเทียบจากที่ลองขับลองสัมผัสจริงนะครับผม ระบบเกียร์มันเร็วจริงๆนะครับผม ถ้าเป็น low สี่ low สี่ของรุ่นนี้น่าจะประมาณ High 2ของคูโบต้ารอบเครื่องประมาณ 1,800 1,900 นะครับ 1,800 1,900 อันนี้คือ low สี่ของเขานะตัวนี้ High 2นะครับ เทียบกับคูโบต้าเราก็ High 3ถ้าดินแห้งๆแบบนี้ก็วิ่งชิวๆนะครับ คัดท้ายเนี่ยเราไม่ได้ตั้งมานะครับมันอาจจะดึงเป๋หน่อยนะครับ ครับ มาชมงานดันสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ไกลๆนะอยากให้ลูกค้าได้ยินเสียง ไฮหนึ่งนะครับ งานแบบนี้ก็สบายเลยนะครับผมดินไม่เหนียวไม่ ทรายเกินไปนะครับผมชื้นๆนะครับผม อุ้มดินดีดีๆนะครับ แบบนี้ครับผม ก็งานก็ออกไวนะครับ ถ้าเครื่องมันแรงนะครับผม ครับ มันก็จะทำให้เราขับสนุกขึ้นนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงนี้ก็ลูกค้าเลือกได้นะ ต้องการหอนไม่หอนถ้าลูกค้าไม่ต้องการหอนเนี่ย ช่างจะทำถูกกว่านะ เพราะว่าช่างไม่ต้องมากังวลเรื่องที่ว่าหอนแล้วร้อนนะครับผม ก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าว่าหอนด้วยนี่ก็จะแพงหน่อย แต่ถ้าไม่เอาหอนเลยนี่ก็ จะทำถูกกว่าหน่อยนะครับผม มันก็จะทำง่ายกว่านะครับผมถ้าไม่หอน ส่วนเรื่องแรงก็แรงเท่าๆกันนะครับผมไม่ต่างกันไม่หนีกันนะครับผม ก็ให้สังเกตดูที่ล้อก็พอนะครับผม ไฮหนึ่งนะครับ ถ้าล้อมตะกุยดินได้มันก็ถือว่ามันก็พาตัวมันไปได้แหละเนาะ แต่ถ้าว่าล้อยังไม่ตะกุยดิน มันก็เปรียบเสมือนว่า ขนาดตัวมันยังพาขนาดกำลังเครื่องยังพาล้อพารถยังไปไม่ได้เลยนะครับ ตัวนั้นก็ยังแรงไม่พอนะครับ แต่ถ้าตะกุยดินได้นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับผม โอ้ใจยาวจริงๆเลยนะครับผม ไม่หมดนะครับผม ก็ทำงานในรอบต่ำๆสบายนะครับผม 1,500เนี่ยครับก็เหลือๆแล้วครับแรงประหยัดนะครับผม ส่วนแรงเกินนี่ก็เอาไว้เผื่อใช้ยามจำเป็นนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นงานน้ำงานที่ลมๆนะฮะต้องการให้รถพุ่งหนีลมนะครับเครื่องที่แรงๆมันก็มีประโยชน์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม รีวิว TT 45 แรงนะครับผมตัวเก่าหัวเหลี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม3สูบนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ